มีเจ้าของบ้านนะไม่รู้เราผมไปเดี๋ยวแกก็ตามไปไหนมีสายอยู่ไปไหนเหรอไปเที่ยวโอ้อยากไปด้วยเออไปไม่ได้รถเต็ม
เหรอ
<laughs> อยากไปตลอดอะไปไปนั่นไปนี่อยู่ไปไหนอยากไปด้วย
โอ้ยแสงยามเช้าสวยพี่
ไม่เห็นแต่วันสักที
S ninety-three South.
It's not for me to say you love. It's not for me to say you love.
สวัสดีครับหนุ่มหนองบัว On Tour ลาสเวกัสครับผมวันนี้หนุ่มหนองบัวกับทีมงานใครบ้างเนี่ย
ทีมงาน ทีมงานคุณภาพ
ทีมงานสี่หนุ่มสี่หนุ่มสี่มุมครับวันนี้ครับผม
ฮัลโหลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอเฮียทอนครับขับรถครับ
โอ้สวัสดีครับ
แล้วน้องแม็กครับผมแล้วก็
ครับ
ใครอยู่ข้างหลังไม่รู้ครับเนี่ยครับบุคคลที่ไม่เคยออกกล้องมาเลยครับวันนี้ต้องมาออกกล้องนะครับวันนี้ครับ
ตัวละครลับ
ครับตัวละครลับใช่ไหม
ใช่
เอ่อรับมานานครับวันนี้ครับ
รับกล้อง
รับมีดจนหายคมแล้ว
ครับ ก็ต้องดูครับว่าวันนี้รับมานานจะคมหรือเปล่า <laughs> หรือยังสนิมก่ออยู่เหมือนเดิม วันนี้เราจะไปไหนครับผม
วันนี้เราที่เมืองคิงส์
คนขับรถ
เอ่อไปไหนก็ไปฮะ
แมนครับรัฐแอริโซนาครับผม
ไปแบบไม่มีแผนเลยนะวันนี้นะ
ไม่มีอะไร ไปเรื่อยๆ
ก็คือตั้งหลังจากที่โควิดเริ่มซาซาลงนะครับ ตอนนี้ก็ที่ลาสเวกัสก็ต่ำกว่าพันหนึ่งแล้วนะครับ
ใช่
ต่ำกว่าพันแล้ว เดี๋ยวเราจะวันนี้ ตั้งใจว่าจะไปสักเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวจะพาไปดูครับ กี่แก้วแล้วครับวันนี้ครับ
อ่าคือแค่ <laughs> เช้านี้ไม่กี่ชั่วโมงก็สองแก้วแล้วนะ
สองแก้วแล้ว extra shot ทั้งนั้นเลยนะ
double shot extra shot เลยฮะ
extra shot ทั้งสองแก้วเลย
ครับ จะง่วงไหมเนี่ย
อย่างนี้ก็ยายลำบากเลยสิครับ
โอ้โห ตาแข็งในยาย ยายจะเดือดร้อนนะ
ได้เลยร้อน
ว่าคมกว่าตา
กิ่งเลยแปดฟุต
อืมเดี๋ยวเราจะปิดหน้ากากกันเดี๋ยวเขาจะตามกฎ
อากาศก่อนนะครับ โอ้โหลมแรงมากเลย วันนี้เราใช้ ticket แบบไหนครับผม
อ่า <coughs> อ่า
<laughs> บัตรเบงหรือเปล่าบัตรเบงหรือเปล่า
เออเราใช้บัตรนี้ฮะ
ของโอ้โห
ของ
เฮ้ยห้าม
military ของทหารนะครับ
เขาเขาเรายืมเข้ามาครับ
เขาเขาเขาห้ามโชว์เหรอครับ
ของทหารนะครับผม
ทหารไหนทหารพรานใช่ไหม
โอ้โห act one year free นะครับโอ้โหเข้าฟรี
ครับ
อ่
ครับ
ไปได้ทุกที่ฮะประหยัด
า
ปกติของ
เรายืมของชาวบ้านเขามาครับ
ยืมของชาวบ้านเขา
อันนี้
เราต้องสแกนหน้าด้วยครับว่าเหมือนกันปะ
เป็นเป็นเป็นบัตรลูกช้างใช่ไหมครับ
ใช่ เราเราปิดหน้าละ กลัวเขาเห็นหน้าชัด
เป็นเป็นเป็นบัตรลูกช้าง
ใส่แว่นทับอีกทีหนึ่ง
บัตรบัตรเริ่มนะครับมาแล้วครับ มาถึงที่นี่ สิบเอ็ดโมงครับผม สิบเอ็ดโมงของลาสเวกัสนะ แต่ว่า
ฮะ
เที่ยง สิบสาม ครับ
มาติดอยู่ที่นี่ประมาณเป็นชั่วโมงแหละ
เที่ยงสิบสาม ของ ติดอยู่ที่นี่กับยี่สิบนาทีแล้วนะครับ
ตอนนี้มากกว่าสามสิบนาที ครับตอนนี้มันจะ
Grand Canyon ลมแรงมากเลย
สังเกตว่า เจ้าหน้าที่จะไม่จับบัตรจับอะไรครับเขาจะมียื่นมาให้เดี๋ยวเราเดี๋ยวอย่าลืมถ่ายเดี๋ยว
อ๋อ อือหือ
ไม่กล้า
อากาศวันนี้ ห้าสิบ นะครับ ที่ Grand Canyon แต่ลมแรงมากเลยนะวันนี้นะ
แต่ขนาดนี้คิดว่าน่าจะ feel like ประมาณสักสามสิบ สามสิบกว่า
ว้าว
How's it going?
Yes sir. It's good sir.
All right, can I just see your I D there?
Yes.
All right.
Ah, okay, sorry.
Well,
Here we go.
just hold it still. There we go. It's easier to read if you don't move it around too much.
Okay.
All right.
Thank you sir. Have a good day.
There you are. You too, enjoy.
Thank you.
Yep.
และแล้วพวกเราก็มาถึงแล้วครับ หลังจากที่ทานข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับ มาทีมงาน
หนาว
หนาวลมแรงมากเลยครับวันนี้
หนาว
โอ้ Grand Canyon เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของโลก ที่อยู่ในเมืองอาริโซนานะครับ ห่างจากลาสเวกัส สี่ร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ สี่ ชั่วโมงนิดๆ พวกเราออกเดินทางตั้งแต่ตีห้านะครับ Grand Canyon มีความยาวอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ระยะความกว้างสุดอยู่ที่ สิบหก กิโลเมตร และลึกสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เมตร ถูกค้นพบในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า อย่างแรกที่ต้องอธิบายเลย Grand Canyon เป็นหุบเขาที่เกิดจากความกร่อนของแม่น้ำโคโลราโดนะครับ ไหลผ่านที่ราบสูงทำให้เกิดการสึกกร่อนพังทลายของหินเป็นเวลากว่า เก้าร้อยเก้าสิบ ล้านปีนะครับ
It's not for me to say you love.
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นวันดีฮะโอกาสวันดีดิถีขึ้นปีเก่าปีใหม่ผ่านพ้นไอ้ปีเก่าผ่านพ้นไปปีใหม่เข้ามา
เดี๋ยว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  นี่มันจะสงกรานต์แล้วนะ
อ้าวเหรอ
ยังจะมาปีใหม่อีกแล้ว
ก็ปีใหม่เมือง <laughs> นะปีใหม่เมือง
ปีใหม่ โห
บรรยากาศสวยงามความอลังการยังอยู่ฮะเขาเรียกว่าเป็น
ดู
Grand ไม่ใช่ grand opening นะ
ในแกรนด์แคนยอนเลยนะแกรนแกรนด์แคนยอน
Grand Canyon <laughs> ใช่
ออกภาษาแบบอังกฤษนะครับ Grand Canyon
Grand Canyon <laughs> ออกออกผิดออกถูกก็ออกไปฮะ
It's not for me to say.
เป็นไงครับไกด์นำเที่ยววันนี้
หนาวครับหนาว
หนาว
หนาวครับเตรียมเตรียมอุปกรณ์มาไม่ครบ
อากาศ เดี๋ยวอุปกรณ์มาไม่ครบเสื้อกันหนาวคือที่จริงมันก็ไม่หนาวเท่าไหร่แต่ว่าอากาศได้ลมเนาะ ลมแรง สำหรับหลายหลายคนนี่ยังไม่เคยมานะครับ สถานที่ต่างๆนี้ถือว่าเป็นสถานที่กว้างใหญ่มาก
ยังยังยัง นะฮะใช่
แล้วก็ โหดูข้างหลังนี่แบบอลังการมากเลยนะ
อลังการงานสร้างครับหมายถึงว่าเป็นธรรมชาติสร้างสรรค์สวยงาม
เดี๋ยวต้อง ความลึกความลึกนี่อยากจะทดลองเดี๋ยวต้องให้เฮียทอนกระโดดลงไปลงดู
ครับถ้าถ้าไม่เห็นตัวไม่เห็นอะไรแสดงว่าเกาะอยู่ข้างต้นไม้ที่ใดที่หนึ่ง
ข้างล่าง ก่อนจะต้นอะไรนะ
It's not for me to say you love. It's not for me to say.
ลมแรงครับวันนี้ คือไม่กล้าไปใกล้มากพอสมควรเพราะว่าลมแรง แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่า คือไม่หนาวมากแต่ว่าด้วยลมแรงมันเลยทำให้เย็นปากตอนนี้ก็เริ่มสั่นแล้วนะครับหิมะก็มีน่าจะตกมาหลายวันแล้วล่ะโปรยปลายยังติดค้างอยู่ใกล้ละลายหมดแล้วนะครับ แล้วก็คนจะเยอะไหมก็ ตัวนี้ถือก็ประมาณประมาณหนึ่งแต่ถามว่าเยอะไหมช่วงนี้อย่างว่านะครับโควิดคนก็ไม่ได้หนาแน่นขนาดนั้นนะครับ แล้วแต่ว่าก็เดินเดินได้สะดวกสบายมากเลย นะอยากให้ท่านผู้ชมมาเห็นความอลังการของที่นี่จริงๆครับ ไปไปที่ไหนเนี่ยมันมันโอ้ย <laughs> ลม ลมยิ่งตัวยิ่งตัวเล็กอยู่ ลมก็แรงๆนะครับ
It's not for me to say you love.
ที่ Grand Canyon นะครับแต่ละปีแต่ละปีนี่มีผู้เสียชีวิตเยอะมากมายเลยนะครับเนื่องจากสภาพอย่างนี้แหละอากาศหนาวด้วยแล้วก็ลมด้วยบางทีนี่ไปอยู่ใกล้หน้าผาเกินไปเงี้ยแล้วก็ลมมันแรงเนาะ อยากได้ภาพสวยก็บางทีลมอะไรด้วยเนี่ยหลาย ๆ อย่างนะครับทำให้ตกลงไป เคยมีคนไทยมาเสียชีวิตที่นี่หลายหลายคนเลยนะครับ เนื่องพวกนักศึกษาพวกอะไรเนี่ยเห็นข่าวบ่อยประจำด้วย บางคู่มีว่าหลายปีที่ผ่านมามีคู่ที่เพิ่งแต่งงานมาฮันนีมูนแถวนี้นะครับ แล้วก็มาเจอช่วงที่ฝนด้วย อ่า แล้วก็ตกลงไปหน้าผาแล้วก็แบบ น่าสลด พอสมควรเลยนะครับ
โอ้ยลมแรงมากครับ
ลมแรงมากแม็กเป็นไงบ้างแม็ก
หนาว
สภาพ
ตอนเนี้ย
อากาศ
มีหิมะไหมครับ ดูมันจะมีหิน รู้สึกจะมีเกลืออยู่แถวนี้นะฮะรอบๆ
เกลือนะ
It's not for me to say.
คือช่วงระยะจากจุดของอ่า visitor นะครับเราสามารถเดินมาได้ไกลมากเลยนะครับนี่คือคือเดินเลียบหน้าผาได้ตลอดเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าจะเดินจะเหนื่อยหน่อยก็ต้องต้องเดินกลับ แต่ว่าก็จะมีรถบริการอยู่นะครับรถบริการรถไออ่ารถบัสบริการอยู่นะครับรถของไอ ของ park National Park เนี่ยบริการให้เป็นจุดเป็นจุดอยู่นะครับถ้าเผื่อเราเดินไปไกลสามารถนั่งรถกลับไปได้นะครับเพื่อใช้บริการรถต่างๆก็ต้องใช้แมสด้วยนะครับ แต่ถ้าเผื่อหลายผู้หลายคนที่เดินตามอ่าริมริมหน้าผาริมริมไอ้คลองเนี่ยก็ไม่ไม่สวมใส่หน้ากากกันนั่นนะครับช่วงนี้ อ่าโควิดก็เริ่ม ซาซาลงเยอะพอสมควรแล้ววันนี้สภาพฟ้าสวยครับฟ้าสวยแต่เสียอย่างเดียวก็คือลมแรงครับ
It's not for me to say you love.
มัน
คือตอนนี้เราต้องการอ่าตัวอย่างอะฮะที่บอกว่าเมื่อกี้พูดถึง
มันวูบเดียว ต้องการตัวอย่างเลยเหรอครับ
ขอบคนที่แบบว่า
แม็ก เราต้องการตัวอย่าง
<laughs> ต้องการตัวอย่างที่พูดว่ามีคนตกไปตายอะฮะเรายังไม่เห็นนะ
เราลองเฮ้ย เราลองเราลองของใหม่ดีไหม
ก็เนี่ยแหละครับเราจะลองให้ยูทูบเบอร์นี่แหละฮะเรา
ตากล้องตากล้องแล้วนะครับ
เราตากล้องใช่ไหม
ตากล้องเราครับเพราะว่า
ตากล้องยังไม่เคยนะ
เพราะว่ารู้สึกว่าศีลบารมีก็ยังจะ
บริสุทธิ์อยู่นะครับจะได้เฝ้าต่อไป
เยอะๆอยู่ ครับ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 ก็ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วเพราะว่าตอนนี้งานก็ไม่ค่อยมั่นคงอะไรเท่าไหร่เงี้ย
ไม่มีอะไรมั่นคงเลยไหม
ใช่ใช่ใช่น่าจะทดลองตากล้องแล้วก่อนนะครับว่าให้ลงไปดูว่ากี่เมตรถึงจะนั่นนะครับ
ครับจะได้รู้ว่าอย่างว่า
ใช่
ลงไปกี่นาทีนะฮะ
ตัวเนี้ยโอ้โห
มันเสียวมากเลยนะ
ถ้าผมไม่มีลมเนี่ยกล้ากล้าส่องหน้าครับไปดูอยู่นะแต่ว่าอันนี้มันลม
ครับกล้ากล้าอันนี้ลมมันมันมันกระแทกแรงมาก
ลมใช่ใช่ใช่แล้วก็แบบ
เขาเริ่มลมกระแทก
หืม
It's not for me to say you It's not for me to say you love.
Go with the butters, boo, you know how we do.
It's
โอ้ยดูผมสภาพผมไม่เหลือเลย หมวกเราหายไปไหนหมด <laughs> เสร็จแล้วครับจาก Grand Canyon นะครับ แล้วก็หนาวมากอากาศหนาว เนาะเราใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมงอยู่ที่โน่น ประมาณชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงนะ
ก็ ประมาณนั้น
สองชั่วโมงครับ แล้วก็จะไปต่ออีกที่หนึ่งนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆอีกต่อไปและสถานที่ต่อไปจะเป็นที่ไหนแล้วติดตาม รอชมตามติดติดตามต่อไปครับ โอ้ยปาก
เอ๊ะ
ดูข้างหลังครับ
อะไร
ดูข้างหลังเขากินแบบนั่นเลยครับเนี่ย
ครับกินแบบไม่เกรงใจ
กิน กินไม่เกรงใจแล้วได้ขนมมาแล้วครับ
วาซาบิ วาซาบิเลยครับ
มีแต่บักเถิกเข้ามาด้วยกัน <laughs> หาสาวๆไม่มีเลยจะหานางแบบไม่มีเลยครับ โอ้หาสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม bye bye
หาได้เท่านี้แหละครับ
อืม
Boo, you know how we do.